ถึงแล้วจ้า บ้านสุขใจ
Se va send het let the versus
มาดูมุมนี้กันดีกว่า นี่ Slide door curtain by your head นี่จ้าห้องน้ำ ก็จะเป็นส่วนอาบน้ำส่วนเปียกส่วนแห้งแบบนี้ดูดีเลยจ้า นี่ อืม นี่ นี่คือแก้วชามถ้วยต่างๆ ที่บ้านสุขใจมีให้ค่ะ มีตะเกียบด้วย มีหลอดด้วย ช้อนส้อม ครบครัน อันนี้มีอะไร โอ้ มีชาม โอ้ มีจานด้วย แล้วก็มีหม้อด้วย ทำกับข้าว มีเตาไฟฟ้าให้ เออ อันนี้ แล้วก็อันนี้ตู้เย็น มาดูตู้เย็น บ้านสุขใจไม่เคยแพ้ใครจ้า เต็มไปด้วยน้ำเลย แล้วก็ นี่มีน้ำแข็งด้วย อันนี้ที่เราเตรียมมาเอง ตรงนี้มีชั้นวางให้ด้วย มีที่แขวนผ้าเช็ดมือด้วยดีเลิศ โอ้ย ขยันทำเนอะคุณตุ๊ก สวยจ้ะ มาจัดวางของเตรียมไว้เผื่อเดดี้อาบน้ำ สบู่อะไรวะ บาบ้า ตรงนี้ก็มีสบู่ มีแชมพู conditioner ให้ด้วย โอ้ยมีน้อง น้อง น้องเป็ดอยู่ในอ่าง ขออนุญาตย้ายที่นะคะคุณตุ๊ก เริ่มจัด เอ่อ เขาเรียกอะไร ระบงระเบียบโต๊ะทำงานของตัวเอง แล้วก็เตรียมพร้อม จริงๆโต๊ะตัวนี้มันอยู่ด้านในห้องนอน แต่เราเลื่อนเลื่อนมาไว้ตรงนี้แทน เพราะว่าตรงนี้แอร์มันถึงกว่า และเนื่องจากว่าบ้านสุขใจเขามีโคมไฟอันนี้ไว้ให้ใช้ด้วยเล็กๆ นี่ แล้วเราก็มาจัดโต๊ะทำงานของเราเองเลย ปุ้ง แต่มันมีของหลายอย่างเลยที่แบบสั่งซื้อไว้ก่อนที่จะกลับมาเมืองไทย แต่อยู่ที่บ้านหม่ามีก็เดี๋ยวแวะไปเอาตอนเย็น อาหารมาแล้วจ้า กำลังหิวเลยดูดีมากเลย ข้าวมันไก่ ว้าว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  เป็นเจ้าบ้านที่น่ารักที่สุดในโลก ดูดิ ตื่นจากงีบมาก็เห็นเลยว่าคุณตุ๊กผ่านมาแถวนี้แน่นอน นี่มีการเตรียมเซตอันนี้ไว้ให้ด้วย ออกมาจากนอกบ้านเดินมาบริเวณนี้เราก็จะเห็นว่า มีมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจจ้า นี่ กระโจมอ่างอาบน้ำ นี่ ดูซะก่อน น่ารักไหม อันนี้ปั๊มฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกลายกันเนาะ อันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยปะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็จะมีบางคนเขาก็จะหุ้มลวดอันนี้ด้วย
อ๋อ
แล้วแต่ว่าคนไข้
เอออันนี้ก็สวยนะมันแตงโม
จะกีวีอันนี้ใช่ค่ะ
อ๋อกีวี น่ารัก
อันนี้แตงโม
อ๋อ
อันนี้แก้วมังกร
เอ็นดู
อันนี้สตรอเบอรี่
อ๋อ
กีวีอ๋อแตงโม
เออ หรือกีวีดี แตงโม แตงโมแล้วแล้วแบบนี้ล่ะคะ
แล้วก็
แบบนี้สวยไหม
ก็เป็น glitter ข้างในตัวอย่างไหมคะ
มีตัวอย่างไหมเนาะ
เหมือนจะไม่มีค่ะ
เหมือน glitter ก็จะดูสวยดีเนาะ สีเรียบๆ
ใช่
สีทอง สีเงินสีทอง
แล้วแต่คนชอบ
อันนี้เป็นตัวอย่างด้วย
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ประมาณนี้เลย
มี glitter
อืม อันนี้ glitter ก็ไม่มีผลกับการใช้งานเนาะ
ใช่ค่ะ เราเห็นอยู่คนเดียว <laughs>
เอาสีสีทองก็ได้มั้งสีเอ๊ะหรือสีเงินดี สีเงินดีกว่าเพราะเดี๋ยวใช้ไปมันเหลืองเราจะได้ดูออกเนาะ
โอเคค่ะ อ่ะฮะ ข้างในเป็นเพจเป็นสีเงินนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราหุ้มหุ้มเป็นสีเงินเหมือนกันไหม
ได้ค่ะ
โอเคนะคะ
จ้ะ
โอเค
เงียบดี โอเค แล้วนี้ต้องจ่ายมัดจำหรือยังไงคะ
อ่าวันนี้ก็ชำระ สองสองเก้าเก้า
ค่ะ
แล้วก็ครั้งหน้าก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋ออันนี้มีคริสต์มาสด้วย อ๋อสติ๊กเกอร์เขาก็จะใส่เข้าไปข้างในเลย
ใช่
อืม
ก็แล้วแต่ว่าคนไข้เลือกนะ อืม อืม อย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่คนชอบเนาะบางทีบางเขาก็ไม่ชอบกัน
อืม เออนี่ก็สวยนะจริงๆเอานี้ดีกว่า
ใช่ งั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะแล้วก็หุ้มใสใช่ไหมคะ
เป็นอันนี้ดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ เออ อันนี้น่ารักดี
งั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ
มีลวดลายด้วยเปลี่ยนเป็นลายนี้ อืม
โอเค จบปี
คลินิกนี้จ้า ที่เรามาทำรีเทนเนอร์มาแจ้งว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปกติ สี่พัน กว่า เราจอดรถไว้ในหลังตลาดตรงนี้มันมีที่จอดรถฟรี เพราะว่าถามคุณตุ๊กมาว่าถ้าจอดหน้าร้านได้ไหม คุณตุ๊กบอกว่าถ้าช่วงสามโมงแล้วเขาห้ามจอดก็เลยแนะนำเข้ามาจอดตรงนี้ โอ้ยร้อนมากจ้า โอเค เข้ามาในรถแล้ว อ่าเราเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขามีสายชาร์จโคมไฟอยู่ในนี้ให้ เตรียมพร้อมมากจ้า มีทุกอย่างพร้อมเลย ในนี้มีอะไรอีก มีนี่ด้วยปลั๊กสามตา เอ้ปลั๊กเออปลั๊กสามตาใช่ไหมที่เขาเรียกกัน แล้วในนี้มีอะไร ไม่มีอะไรแล้ว ว่างเปล่า และนี่คือโต๊ะทำงานของเราในบ้านสุขใจจ้ะ เป็นไงล่ะ น่านั่งไหม มุมเล็กๆ ไป เดี๋ยวเราไปหาคุณตุ๊กกัน เราก่อนหน้านี้ต่อก่อนที่เราจะกลับมาเมืองไทยเราสั่งซื้อของไว้ เยอะเลย แล้วก็รบกวนคุณตุ๊กช่วยเก็บไว้ให้ เอ๊ะทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไป รับของกันแล้วก็เอาของฝากไปให้คุณตุ๊กด้วย ไปจ้า ส่วนเล็กๆหน้าบ้านสวยมาก ไปจ้า อ๋อ อะไรอย่างวะ น้ำพุปุ๊บปุ๊บ มาแล้วจ้า ทางเดินข้างบ้าน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แมว โอ้โห <laughs>
<laughs> ยังมีตั้งหลาย
สภาพ
<laughs> โอเค
<laughs> ของฝากค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะเอามาทำไมอีกได้ได้ตุ๊กก็มีให้เหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ โอ๊ย
อะไร
อะไร
เอ้ยไม่ได้
จะมีของฝากอะไรล่ะ นี่ นี่คือของทั้งหมดที่สั่งซื้อไว้ น่าอายมาก เธอ เธอนอนสบายมากเลยอะจ้า เธอชื่ออะไรอะ แมว แมว
อ่าของฝากตุ๊ก
โอ้ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ อันนี้เป็นสูตรเอ่อร้อนไพลออกร้อนร้อนมากเลยนะไม่รู้ผิวฝรั่งใจเนี่ยอันนี้สูตรเย็นนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ไว้แก้แมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนอันนี้แบบปวดเมื่อย
โอเค
อันนี้ยาดมค่ะ
โอ้ ยาดมค่ะ
อันนี้สติกเกอร์ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านสุขใจใช่ไหมคะสุขใจโอสถจ้า
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
รบกวน
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
ฝาวาง แมว แมวดูแลให้ฉันก่อนได้ไหม อืม แมว โอ้ย แมวน่ารัก
อันนี้ชื่อนมสด
น้องชอด
อ่าน้ำพุน้ำพุเข้ามาเร็วมาเซฮัลโหลเร็ว
เฮ้ย ไม่กัดใช่ไหมเนี่ย
น้ำพุเข้า ไม่กัดไม่กัด
แมว ดูขาวสะอาดเหมือนนมสดเลยอ่ะ โอ้ยดู
<laughs> ตั้งจากเนยเนยต้องไปนอนหนูให้หมดน้ำพริก
ไอ้
น้ำผึ้งนมสด
อุ้ยอุ้ยเพิ่งเคยเล่นกับแมวเนี่ย
<laughs>
แมว
อันนี้แสบ
แมว
อ่านี่รายการที่ตุ๊กจดไว้นะลองดู
โอ้โห
<laughs>
หน้าไม่อายจริงๆเลย
อ่าไล่ไป
ดู ไม่ต้องเช็คก็ได้ค่ะ ดูดิ คุณตุ๊กทำรายการไว้ให้
แล้วจะขึ้นรถป่ะ จะเอาขึ้นรถป่ะ
เดี๋ยวเอาเข้าบ้านก่อนก็ได้ค่ะ
เออ
โอ้โห มีหน้าสองด้วย <gasps> นี่คือรายการทั้งหมดที่ฉันซื้อหรือนี่ อื
หนักก็น่าจะเป็นไอ้เสื้อผ้ามากกว่าที่หนักอะที่มันหนัก
ม จ้ะ คือไม่เข้าใจตัวเองว่าซื้อมาได้ยังไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย โอ้โห ถุงนี้เป็นของฝาก ที่เราสั่งไว้ล่วงหน้านานมากตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว อันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวมาเปิดดูสิ อืม กระเป๋า ฮ่าฮ่า จำได้แล้วใบนี้ <laughs> นี่เป็นกระเป๋าจากฮ่องกง อันนี้ชิงไม่ได้ในราคาพิเศษหรือยังไงนี่แหละ ส่วนอันนี้คือกระดาษทิชชู่ค่ะ เราซื้อแบบยกแพ็คแบบนี้เลย เพราะว่าที่ไทยต้องมีใช้เนาะ นี่ ก็เก็บไว้ใช้ที่ไทยอย่างเดียวเลยเวลามาพักร้อน มันน่ารักดีอ่ะ ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ อันนี้อยากกินอาหารอีสานค่ะ แต่ว่าด้วยสภาพที่รถติดขนาดเนี้ย ในแถบนี้มันคือย่านเทพารักษ์อ่ะ มันจะมีร้านส้มตำดนตรีอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ขับรถผ่านเจอร้านนี้ก็โอเคอยู่ มีอะไรน่าจะมีอะไรให้เลือกเยอะอยู่ก็เลย
เนาะ
ค่ะ
มีนม
มีนมย่าง
ย่าง
ค่ะ
ไส้
ใช่ค่ะ
ย่าง
ไส้ย่าง
เออไส้ทอดด้วยนะ
อ่ะไส้ทอดด้วยนะ
ไส้ไส้ทอดทำอย่างนี้
อ่ะไส้ทอด
แล้วก็ สามเป็ด
อ่ะอันนี้เป็นทักษะในการสื่อสารเนอะกับ
ใช่ก็สื่อสารกัน
Up there, we go down.
<laughs> โอเคขอบคุณ
กับเพื่อน กับเพื่อนร่วมงาน
ขอบคุณค่ะ
ก็รู้รู้อยู่คนเดียว
รู้อยู่คนเดียว
ค่ะอะไรคือเขาพม่า
เขาเป็นพม่า อ๋อ
แต่ว่าคนคนทำอะเขาเขาเป็นคนทอด
อ๋อ แล้วก็เลยต้อง
ทอดแล้วก็ต้องทำอย่างนี้พย่างก็ทำอย่างนี้
อ่า โอเค ถึงว่าต้องใช้ท่าทาง มีทักษะในการใช้ท่าทางอยู่ สุดยอด
ปากนี้ปากเป็น
คอหมูย่างลาบ
รับเป็ด
จ้า
ส้มตำไทย
อันนี้ตำโคราช ส่วนนี้ตำไทยพริกสองเม็ด ตำโคราชพริกสามเม็ด แต่รสออกชัดออกหวานไปหน่อย ลืมบอกเขา ต้มแซ่บ กระดูกอ่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คือเสือร้องไห้แต่ว่าไม่อร่อยเลย แข็งมากเหนียวมาก อันนี้มันคอหมูย่าง ต้มแซ่บก็รสชาติไม่ไม่อร่อยอ่ะ ไม่เปรี้ยวไม่จัดไม่เค็มไม่อะไรเลย แต่ตำโคราชนี่รสชาติดี พอสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลปุ๊บอร่อยเลย อันนี้ตำอะไรนะ ตำตำโคราช
โคราช แล้วนั่นแหละตำซั่วอันนี้ตำ
ลืมบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลมาก็เลยแบบหวานไปนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นลาบผ้าคีริ้วค่ะ อยากลอง ร้อนมาก ปิดหรือยังคะ เอาข้าวเหนียวดำ อันนี้ ข้าวเหนียวดำแล้วก็อันนี้ ก็เฉาก๊วย น้ำกะทิ ดูดีมากจ้ะ อันนี้เต้าถึง แล้วก็ของดีๆบ้าบ้าเบียร์พออันนี้เป็นน้ำกะทิ เฉาก๊วย ฟักทอง ข้าวเหนียวดำ แล้วก็อะไรอย่างนะ จำไม่ได้ละ อืม แต่อร่อยมาก ไปจ้ะ กลับบ้าน
Omkring to hundrede og tyve, at omkring, når hun ikke siger noget, så det ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าที่จอดรถหาไม่มีเลย
ขอบคุณค่ะ อ่าสักการะอากงเรียบ
Kør ud af rundkørslen.
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปวัดสุทัศน์ค่ะเป็นครั้งแรกที่ไหนนะ
พ่อสาธุ